กล้องบันทึกนะคะ 70 ไมล์รุ่น A510 นะคะ บันทึกหน้าหลังนะ วิธีการเชื่อมต่อนะคะ กรณีที่ หากที่ทางร้านตั้งค่าเปิด Wi-Fi Auto ไปให้เนี่ย มันเปลี่ยนค่าเป็นไม่ auto นะคะ รูป Wi-Fi มีกากบาทแบบนี้นะ อันดับแรกให้ลูกค้าไปเปิด Wi-Fi ก่อนนะคะ กดปุ่มขวาสุดนะคะ ที่รูปเฟือง กดปุ่มที่ตรงกับสัญลักษณ์เลื่อนขวานะคะ มาที่คำว่าระบบ กดถูกเข้าไปนะคะ จะเจอคำว่า Hotspot Wi-Fi ลูกค้ากดถูกเข้าไปค่ะ กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อเปิดนะคะ รหัสของกล้องรุ่นนี้จะเป็น 12345678 นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากตั้งค่าให้เขาเปิด auto นะคะ ไม่ต้องคอยกดทุกครั้ง ก็ย้อนกลับแล้วมาที่คำว่าเปิดการตั้งค่า Wi-Fi นะคะ แล้วก็ติ๊กถูกเข้าไป เท่านี้เองนะคะ แล้วกดย้อนกลับได้เลย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกนะคะ มุมมองกล้องกดปุ่มซ้ายสุดนะคะ สามารถเปิดดูได้หลายรูปแบบ แต่เขาก็จะบันทึกหน้าหลังพร้อมกันอยู่ดีนะคะ การดูไฟล์ย้อนหลังบนจอกล้องก็กดปุ่มที่ตรงกับรูปภาพนะคะ จะดูไฟล์ทั้งหมดที่เป็นไฟล์ปกติก็กดถูกเข้าไป หน้าหลังหน้าหลังจะสลับกันอยู่นะคะ อันแรกคือล่าสุดเสมอ อันต่อไปก็ย้อนอดีตลงมาเรื่อยๆนะคะ อยากดูไฟล์ไหนก็ติ๊กถูกเข้าไปได้เลยนะคะ สามารถเปิดไฟล์สำคัญนะคะ บนนี้ เพื่อจบปัญหาบนท้องถนนได้นะคะ หรือถ้าเป็นไฟล์จากแรงสั่นสะเทือนก็ให้เลื่อนมาที่ไฟล์ฉุกเฉินนะคะ ซึ่งอันนี้จะยังไม่มีนะ ดูเสร็จอย่าลืมย้อนกลับด้วยนะคะ มาที่หน้าแรกเพื่อให้กล้องเขากลับมาบันทึกตามปกติ สังเกตคำว่า Record เสมอนะคะ ถ้าคำว่า Record ขึ้นเนี่ย กล้องของเราก็จะทำงานปกตินะคะ จากนั้นเราไปที่มือถือนะคะ กรณีที่เราจะเชื่อมเพื่อเรียกไฟล์มาดูที่มือถือนะคะ ค้นหา Wi-Fi ค่ะ ตัวกล้องเนี่ยจะปล่อยเป็น Wi-Fi มาแต่ไม่ใช่เน็ตนะคะ จะเจอ 70 ไมล์ A510 นะคะ ชื่อกล้องเลย รหัสก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ รุ่นนี้ 12345678 แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นรุ่นรองลงมาเนี่ย รหัสแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ต้องกดดูอีกทีนะ แต่ส่วนใหญ่ที่ร้านก็จะเซตค่าไปให้หมดแล้วนะคะ อันนี้คือถ่ายไว้ให้เผื่อว่าเปลี่ยนมือถืออะไรแบบนี้เนาะ แล้วเราต้องการเชื่อม Wi-Fi ใหม่นะคะ เมื่อเชื่อมเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ มือถือ Android เนี่ยเขาอาจจะถามย้ำอีก อาจจะมีไอคอนขึ้นมาถามย้ำอีกรอบว่าจะยืนยันการเชื่อมไหมนะคะ เราก็กดยืนยันไปนะ จากนั้นเราก็ไปที่แอปพลิเคชัน 70 ไมล์ค่ะ กดบวกนะคะ ถ้าเราปิดบลูทูธไว้เขาจะให้เราเปิดบลูทูธค่ะ เสร็จแล้วกดย้อนกลับนะคะ กด กล้องมีหน้าจอนะคะ แล้วก็กดตามเข้าไปเลย อันนี้ถ้าเข้ามาหน้านี้เราทำการเชื่อมไว้แล้ว เราก็กดย้อนกลับนะคะ ปึ๊บ เขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็กดไปที่ชื่อกล้อง นะคะ แล้วเขาจะให้เรามายืนยันกับตัวกล้องอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขึ้นแบบนี้กดถูกเข้าไป นะคะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ มือถือทุกเครื่องที่อยากจะเชื่อมกับกล้องตัวนี้นะคะ จะต้องทำขั้นตอนนี้ก่อนเสมอนะคะ หากเขาถามว่าจะยังเชื่อมต่อไหม เราก็กดเชื่อมต่อนะคะ ก็จะสามารถเข้าสู่ตัวกล้องได้นะคะ โอเค เดี๋ยวลองใหม่นะ สมมุติว่าเราเชื่อมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปึ๊บ ย้อนกลับมา หน้าแอปเราก็จะมีรูปกล้องของเรานะคะ ถ้าเรามีไว้หลายตัวเนี่ยก็ add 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 เข้าไปได้เลยนะคะ คราวนี้ถ้าเราอยากเชื่อมกับตัวกล้องนะคะ ก็ไปเปิด Wi-Fi ค่ะ อันนี้เรามีเชื่อมเน็ตบ้านไว้ เขาก็จะไม่ได้อาจจะไม่ได้ออโต้เข้ากับตัว Wi-Fi กล้องนะคะ เราก็กดชื่อเขานิดนึง นะคะ แล้วก็ย้อนกลับจ้าไปที่แอปนะคะ แล้วก็หาตัวกล้องของเรานะคะ สักครู่นะ ของเรา A510 ก็กดเชื่อมต่อกล้อง ก็จะเข้าหน้านี้ได้เลยนะคะ ครั้งต่อไปจะง่ายขึ้นค่ะ ยุ่งยากแค่ครั้งแรก อันนี้ก็จะเป็นมุมมองกล้องนะคะ สามารถสลับดู ตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเราต้องการดูไฟล์ย้อนหลังกดคำว่าอัลบั้มนะคะ เขาจะแบ่งแยกเลย ไฟล์ปกติ ไฟล์สั่นสะเทือนนะคะ ส่วน3อันละ 2อันล่างเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เพิ่มชุดบันทึกตอนจอดก็จะไม่มีไฟล์นะคะ ถ้าเราจะดูไฟล์ปกติก็กดอันแรกได้เลยนะคะ กล้องหน้ากับกล้องหลังเขาจะแยกกันนะคะ จะกดจากข้างบนก็ได้ แล้วเหมือนเดิมค่ะ ข้างบนคือล่าสุดเสมอ ย้อนลงมาคืออดีตนะคะ กล้องรถไม่ว่ายี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่นับเป็นวันนะ นับเป็นชั่วโมงนะคะ 64 กิกเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ นับเฉพาะขับดับไม่นับ เพราะฉะนั้นมีเหตุอะไรลูกค้าต้องรีบเชื่อมเซฟนะคะ เราก็ไล่ดูค่ะว่าช็อตไหนคือช็อตที่เราต้องการ ตัว A510 เนี่ยเขาจะมีตัว GPS ด้วยนะคะ เราสามารถกดดูเป็นลักษณะของ ตัว GPS ก็ได้นะคะ แต่อันนี้ น่าจะอับสัญญาณอยู่นะคะ เพราะว่าในร้านเนี่ยสัญญาณจะค่อนข้างเข้าไม่ถึงนะคะ ลูกค้าก็สามารถกดเล่นเองได้นะคะ ถ้าเราเป็นเนี่ยเป็นแบบนี้ถ้าเป็นไฟล์ที่เราขับขี่อยู่นะคะ พวกความเร็วรถต่างๆก็จะขึ้นมาด้วยนะคะ สมมุติเราหาเจอแล้วไฟล์นี้แหละไฟล์ที่เราต้องการนะคะ กดดาวน์โหลดด้วยนะ แล้วก็รอจนกว่าจะครบ100นะคะ ถ้าเราไม่ดาวน์โหลดเนี่ย ไฟล์จะยังไม่ได้อยู่กับเรานะคะ อันนี้เมมเต็มนะคะ ลูกค้าก็รอจนกว่าจะครบ100แค่นั้นเอง ไฟล์ที่เราต้องการก็จะไปอยู่ใน เมมอยู่ในแกลเลอรี่ของมือถือเราเลยนะคะ ง่ายมากๆ ถ้าเราต้องการ format card นะคะ เข้าที่การตั้งค่านะคะ หรืออยากตั้งเพิ่มเติมก็สามารถตั้งได้นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างกดคำว่า format แล้วก็ยืนยันนะคะ ควร format card สักเดือนละ1ครั้งนะคะ ในกล้องทุกๆรุ่นเลยนะ เมมจะได้ไม่เสียเร็วด้วยนะคะ โอเค การใช้งานประมาณนี้นะคะสำหรับตัวกล้อง 70 mai A510 นะคะ เก็บไว้ดูกันนะ ขอบคุณค่ะ